คนมันตายพูดแล้ว
เจ๊ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา
นะเดี๋ยวให้หมอให้คนรู้นะ
ป้าเอาไหมเนี่ย
นี่ไม่ใช่ยาหรอกด้าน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 
แบ่งเอาเอาไปให้พี่โนนไปแบ่งพี่โนน
มันมาเลยนะ
แบงค์พันกอกล้องดูได้
ไอ้หน้าหีไอ้หน้าหี หีมาพูดในบ้านมึงไอ้หน้าชั่ว
จะคืนหรือไม่คืน
คือที่มันไปที่ตัวต่างๆเอา
รัตนา
หนูจะเอาเงินเนี่ยเจ๊
ทำท่าเต่างอยก่อน
พระดนใจ
นี่ผมซื้อขนมมาฝากป้า เก็บตังค์ด้วย
เหรอ
เก็บตังค์ด้วย
มึงเอาไปแดก
วันนี้ผมจะมามาเจอตัวพี่โนดให้ได้เลย ผมอยากรู้มากเลย
มึงไม่ต้องมาเจอหลังหน้าอย่างมึงกูรู้ไม่ใช่
สับแล้วค่ะ
คนมันตายพูดแล้ว
เจ๊ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา
นะเดี๋ยวให้หมอให้คนรู้นะ
ป้าเอาไหมเนี่ย
นี่ไม่ใช่ยาหรอกด้าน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 
แบ่งเอาเอาไปให้พี่โนนไปแบ่งพี่โนน
เฮ้ยพี่ให้ผมได้ไหมฝากไว้ให้ผมได้ไหมเขาฝากไว้ให้ผมครับ
มึงนะไอ้นายมันพูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่พี่เขาฝากรัตนาว่าฟัง
แบงค์ห้าร้อยไม่เอา
ให้เขาเหรอ
ใช่
ใช่ ให้หมอปลา
ให้ไปแล้วมึงจับไปเร็วเนี่ย
ให้ไปตอนไหนเขาฝากคุณไว้ผมอะ
มึงไม่ต้องมาชี้หน้ากูแล้วไอ้นายเหี้ย
รัตนาเอามา
มาส่งให้ฉันแล้วให้ฉัน
อ่าเมื่อกี้ไม่เห็นหมอไง เมื่อกี้ไม่เห็นหมอ เออ เอาให้หมอปลาด้วย ผมฝากให้หมอปลานะ
มาฝากกับฉันทำไมล่ะ
อ้าวก็ป้าอยู่นั่งอยู่นี้ ผมไม่เจอหมอ
ไปฝากไอ้นายหีอย่างนี้ทำไมล่ะ
เอามา
ขอยืมตังค์ก่อน ยืมยืม เดี๋ยวคืนให้มากกว่าเดิมอีก คืนให้มากกว่าเดิม
ต้องมายืมกูแบงค์ของกูนี่กูไม่ได้หยิบกูมันมาเลยนะ
แบงค์พันกอกล้องดูได้
ไอ้หน้าหีไอ้หน้าหี มาพูดในบ้านมึงไอ้หน้าชั่ว
จะคืนหรือไม่คืน
คืนที่มันไปที่ตัวต่างๆแย่งเงินเราในบ้าน
หายไปไหนละ
เนี่ยในกระเป๋ามีแต่
เจ๊ค่อยๆดูอยู่ไหมอยู่ไหม
แบงค์ที่ไหนมีวะเนี่ยแบงค์ที่ไหนมีวะเนี่ย
อ๋อนั่นแหละแบงค์นี้แหละแบงค์นี้
แบงค์พัน
ของใครนี่ของใคร
ของเราร่วมอยู่ด้วยเราเก็บไว้จนในกระเป๋าเรียบร้อย
เฮ้ยตังค์จ่ายค่าน้
ไอ้หน้ามาอยู่บ้านกูไหม
ำเอามาจ่ายค่าน้ำ
สัตว์
อย่ามาด่าก็เขาเอาตังค์ฝากไว้จ่ายค่าน้ำเอามาเลย
ไปกูไม่มีชัยก็ตลอดชีวิตใจ
มามาเนี่ยอ่าเฮ้ยเมื่อกี้มันสองแบงค์ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยปากนรก
อย่า
ไอ้แม่เย็ด มึงจะมาเอ่ยคำอะไรนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันสองแบงค์ไม่ใช่เหรอ
มึงพูดกันอย่างนี้ในบ้านกูนะ
เขาให้คู่กันไปเมื่อกี้ไม่ใช่แบงค์เดียว
ดูนะหนูมันนั่นนั่น
ไม่เขาหยิบไปมันสองแบงค์มันซ้อนกันอยู่
ไม่ได้หยิบให้กูเลยนะ ไอ้นี่มันชี้นิ้วชี้มือ
เนี่ยเขาบอกสองแบงค์เนี่ย
เขาบอกว่าสองแบงค์ยังไงเนี่ยเขาบอกสองแบงค์
ฟ้าคนนี้คนนี้คนดิ
เงินในกระเป๋าเจ๊ทำมาเป็นพยาบาลนะมึงเป็นไอ้ขี้ข้าแล้วมึงจะมีทำไมล่ะ
กี่แบงค์เมื่อกี้ได้ไปกี่แบงค์
ไม่ได้ให้เลยมันอยู่ๆมันจะให้เจ๊ทำไมล่ะ ไม่นั่น
เฮ้ยฟ้ากระตังใครตกยี่ว่าพันน่ะตังใครตกวะนั่นน่ะตังใคร
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้สองแบงค์ถูกแล้วมา
ตังใครตกวะ
คืนเข้าไป
ตังใครตก
เจ๊คืนเข้าไป
เอาคืนไปเลย ให้โดน
ไอ้ตังตังใครตกอ่ะเมื่อกี้ตังใครอ่ะ
ตังป้าไหมเนี่ยเลขอะไรเลขอะไร
เจ๊ขอบคุณเขาเลยขอบคุณเขาเดี๋ยวเขาให้
ก็เป็นพันนะนะ
ตังตังใครตกอ่ะ
ของหนูของหนู
ตกได้ไงอ่ะ
ต้องเต้นก่อนถึงได้ปะ
เดินไปเดินมาเหวี่ยง
อ่าเต้นกันเต่าเต่างอยไปวันนี้
พี่เขาพูดดีแล้ว
รัตนา
หนูจะเอาเงินนะเจ๊
ทำท่าเต่างอยก่อน
โอ้ดีนะ ดีมาก
ตามมาเขียนให้ให้พรได้ถูกหวยรางวัลที่เท่าไหร่
รางวัลที่หนึ่งเลย
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ยพรที่ให้ไม่ได้
คนนี้ไปแล้ว
เขาให้ผมมาแล้วว่ะจะให้ทุกคนไม่ได้
ทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้
เอาก็พรถูกหวยรางวัลที่หนึ่งคุณให้ผมไปแล้วแล้วคุณจะให้คนนี้ได้ไงแล้วผมก็ไม่ถูกสิ
เอาตายแล้วให้เขาหมดเลย
ทำไมพูดอย่างนี้
เฮ้ยเอาไงเปลี่ยน
อ่าให้ถูกรางวัลที่หนึ่งตลอด
ไม่ใช่ ผมถูกแล้วคนนู้นต้องเปลี่ยนพร
เขางอนแล้ว
อ่าผมผมได้อะไรผมได้อะไร
อ่าไม่ต้องถูก
เอา เอารางวัลที่สองก็ไม่ให้แล้วเหรอ
ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วนะพระสงฆ์บอกเราแล้ว
สรุปสองคนที่ผัวคนไหนผัวรัตนาคนไหนเนี่ยสายฟ้าเนี่ย
ไอ้นี่แต่งเรื่องพระจ๋าตายให้มันตายหรือไม่ ไอ้นี่แต่งเรื่องพระจ๋าตายให้มันตายหรือไม่ มึงไม่ต้องมาทำกูเลยนะ
จบนะ
มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยน่ะ
ทีมฉันทำไม
มึงเป็นควายไง
สรุปจะเอาเซียนพระจะหมอผีทำผัว
เฮ้ยมึงไอ้หน้าคนตีน ช่วยเหลือหนูได้เทินพระจ๋าขอชีวิตจริงเกิดขึ้น
ที่เราพูดถึงพระพระเป็นผัวเก่าเขา
โอ้ยสร้างผัวอย่างนี้นะ บาปกรรมมากเลยพระจะทำโทษอย่างหนัก
หยาบไม่อย่าพูดหยาบ
มึงไม่หยาบกับกูก่อน
โอ้ย
เนี่ย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย อย่าให้รัตนา
Happy birthday
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อ่ะนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
วันนี้วันเกิดเจ๊ก็เลยก็ร้องอ่ะเจ๊ร้องร้องช่วยเขาหน่อยเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเร็วเอาเร็ว Happy birthday to you
Happy birthday to you
โอ้ยดีมากเลยนะมาจากเมืองเข็นนะ
ไม่คนนี้เป็นคนเอามา
มันเห็นทุกคน
ทุกคนอาจจะทำเลยทำก่อน
มา ขอให้พระอวยพระพรคนชนิดนี้คนให้ตาย
นี่ด้วยคนสวยนี่ด้วย นี่คนสวยนี่ด้วยคนสวยนี่ด้วย
ขอพระ
การแขกด้วย
อวยพระพรนะให้มั่งมีสีสุขคนที่หน้าควายขอให้ตายเร็ว
อ่ะแล้วอวยพรให้ผมด้วย
ไม่อวยพรมึงหรอกเดี๋ยวกูจะด่าเลยว่า
เอาอวยพรหน่อย
หน้าอย่างมึงกูไม่รู้จักเลย
ใครเป่าใครเป่า
ขอบคุณมากค่ะเต้เป้ขอบคุณมาก
ไอ้แม่เย็ดไอ้นายหน้าควาย ชีวิตจริงจะบอกพี่โนดพี่ดนัยศักดิ์นินให้แอบยิงไอ้นี่ให้ตาย
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ